ครับ เจริญพร นมัสการ ครับ อ่า มื้อนี้ก็มาเว้าธรรมะ สิ่งเป็นอยู่ของโลก ต่างๆ เรื่องราวต่างๆของโลกของยุคโลกาภิวัตน์ของเรา ซุมื้อนี้มองได้เห็นชัดแล้วว่า มนุษย์ทั่วโลก ต้องอาศัยธรรมะเป็นอยู่ อาศัยธรรมชาติ อาศัยธรรมะอยู่ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่านี่ บ้านใดเมืองใด มีความสามัคคี มีความ อ่า มีการรักษาศีล มีการทาน การภาวนา มีอริยมรรค มีองค์แปด มีธรรมะ สามสิบเจ็ดประการ นี่มันสิเป็นตัวกำหนดได้ว่าบ้านเมืองนั้นสิมีความเจริญ เจริญหยังทั้งทางกาย ทางวาจา ทางใจนำ เจริญทางโลก เจริญทางธรรม เพิ่นเลย พระพุทธเจ้าเพิ่นเกิดมาเพื่อ เพิ่นตรัสรู้มาเพื่อบอกสอนธรรมะ แนะแนวทางให้แก่มนุษย์โลก ศีลห้านี่เป็นพื้นฐานของมนุษย์โลกเลยเดะ ประเทศใดบ่มีศีลห้านี่คือความเร่าร้อน ความลุ่มหลง ความทะเยอทะยานอยากนี่ มันสิมี ถ้าบ่เจอภัยธรรมชาติก็เจอภัยสงคราม ภัยต่างๆ ภัยวิบัติ พวกฆ่าสัตว์บูชายัญ พวกนี้สิเจอภัยวิบัติอย่างหนักอย่างแรงคือกัน เพราะหยัง แต่ละประเทศนี่แผ่นดินนองเลือดด้วยการบูชายัญด้วยตัดคอสัตว์ ตัดคองัว คอควาย คอแพะ คอแกะ จั่งซี้ มันก็เลยเป็นเหตุให้อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย มรสุม เจอทอร์นาโดต่างๆจั่งซี้ บ้านเรือนพังเสียหาย น้ำบ่าไหลหลาก ไฟไหม้ คือข่าวเมื่อกี้นี่ฮาวาย ไฟไหม้เบิดเกาะคือกัน นี่ก็เป็นเหตุให้ มนุษย์โลกเรา ขาดศีลธรรม ก็เลยเจอ ภัยต่างๆ ฉะนั้นก็อยากให้ ญาติโยมญาติธรรมต่างๆ อย่าหลงระเริงในชีวิต ให้กลับมา อยู่ในศีลในธรรม อยู่ในกรอบ อยู่กับธรรมชาติ มีตึกสูงใหญ่ก็ซ่าเดะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกผักปลูกหญ้ากินบ่ได้เดะ เบิ่งตัวอย่างแบบต่างประเทศ เขาบ่มีการเกษตร ซื้อกินซื้อกินหลายบัดนี้ เอาไปเอามาเงินบาทลอยตัว เงินลอยตัว เงินเฟ้อขึ้น ซื้อหยังก็บ่ได้ เขาก็บ่ส่งของไปให้ อดอยากปากหมองแล้วบัด ว่าแต่เจ้าของเป็นประเทศเจริญ แต่ว่าเจริญทางวัตถุบ่เจริญทางการเกษตรกรรม การแนวอยู่แนวกิน ประเทศไทยเรานี่คือศูนย์กลาง ศูนย์กลางของอาหารโลก ศูนย์กลาง แหล่งทรัพยากร แหล่งนี่อย่างดี จงภูมิใจโลดได้เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำ เฮ็ดข้าวเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน ได้มีอยู่มีกินน่ะ เราอย่าไปอิจฉาอย่าไปทะเยอทะยานกับพวก อ่า ใช้วัตถุสิ่งของฟุ่มเฟือยร่ำรวย สุดท้ายมันก็ผุพังไปคือเก่า เจ้าสิมีงามปานใดก็ผุพังคือเก่า ตึกสร้างไว้สูงระฟ้าก็ พังคือเก่า พังแบบพังบ่ปกติก็คนล้มตายคือเก่า สู้เราอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับต้นไม้ อยู่กับ หนองห้วยนาเรา มันก็สิเจริญทั้งจิตใจ เจริญทั้ง เออ เลี้ยงประทังชีวิตเราไป สามร้อยปี ให้รู้ธรรมะเราก็เจริญ ฉะนั้นอยากให้ญาติโยมคืออยู่กับธรรมชาติดีกว่า อย่าไปปรุงแต่งสร้างตึกราบ้านช่องให้มันใหญ่โตมากมาย อืม อยู่พอเพียง อืม ให้เห็น สัจธรรมคือความจริง อืม อนิจจังทุกขังอนัตตาเพิ่นว่า อนิจจังคือความบ่เที่ยง ทุกขังคือเป็นทุกข์ อนัตตาคือบ่มีตัวตน หมายความว่าจั่งใดต้นไม้ต้นหนึ่งนี่ เอ้า เกิดมามันก็จากต้นน้อยก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็เฒ่าลงก็หักง่าหักลงหักลงแม่นบ่ เพราะว่าหยังมันเป็นทุกข์เดะมันบ่เที่ยง เออ อาการเสื่อมโทรมน่ะคือการเป็นทุกข์ อืม กุฏิต้นไม้บ่มีจิตใจอิหยังบ่มีจิตใจ มันมันสิทุกข์ได้จั่งใดจั่งซี้ทุกข์เพราะเสื่อมพระพุทธเจ้าว่า ทุกข์เพราะเสื่อม เสื่อมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายมันเป็นหยังบ่มี เมื่อบ่มีแล้วเพิ่นเทียบหยังคืออนัตตาไม่มีตัวตนเพิ่นว่า นี่ อนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ สุดท้ายก็บ่มีตัวตน มนุษย์เราคือกัน เกิดน้อยไม่ใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาไปมาก็ เฒ่าลงเฒ่าลงงอมลงงอมลงก็มาก็ตาย เป็นวัฏจักรอยู่นี่ พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าการบวชการบรรพชาเข้ามานี่คือให้มารู้รอบรู้ทุกข์ ให้มาเห็นทุกข์ต่างๆมันเกิดเพราะหยังทุกข์ จิตใจเฮาคือขุ่นมัวมันคือทุกข์แท้ มา หามันให้ได้ว่ามันทุกข์เพราะหยัง ทุกข์เพราะการยึดติดการถือมั่นยึดมั่นถือมั่นอืม อืม แม้เฮาอยู่ซื่อๆก็ยังทุกข์ทุกข์เพราะเสื่อม เจ้าบ่เฮ็ดหยังก็ซะเจ้ายืนนั่งซื่อๆนี่เอาเอาไปเอามาวันเวลาก็เฮ็ดให้เจ้าเฒ่าแก่ลงคือเก่า นี่ คืออนิจจังทุกขังอนัตตาคนเฮา ให้มาเห็นทุกข์ รอบรู้ซึ่งทุกข์ เมื่อเฮารู้แล้วเฮาก็ป้องกัน ป้องกันบ่ให้มัน ทำลายทำลายเฮาได้ ฉะนั้นคือผู้บรรลุธรรมพระพุทธเจ้าเอิ้น ผู้รู้แจ้งเห็นในสัจธรรมว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ให้เฮาเบิ่งจั่งซี้ นั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวเรานั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเพิ่นว่า อนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้ไว้เด้อ ญาติโยม หามื้อนี้ก็ฟังธรรมะส่ำนี้ก่อน ต่อไปก็ค่อย เบิ่ง มีโอกาสก็สิมาให้ธรรมะใหม่ เอาเจริญพรสาธุ